สวัสดีครับ ผมพบกับช่องอ้ายรง บ้านไหล่นะครับมื้อนี้ก็มาครับมื้อนี้กันนี่แหละครับนี่นี่ ตำมะม่วงแซ่บๆนะครับนี่นี่ อืม เดินมาเดินมาเด้อนี่นี่นี่ครับเอ้ย เดี๋ยวสดเบิ่งหนังก่อนนะ โอ้ย อ้าย อืม ไม่ได้หาแต่ผักมานำ อืม เอ้ย ม่วงเปรี้ยวดอดเลยครับ เผ็ดๆอีก อืม โอ้กันในผักมากินนำก็ดีเนาะครับลืมลืมหาผัก ตำมาแล้วของหันเนี่ย อืม อืม โอ้ กันใส่คำง่ายๆครับ ไปทีละหน่อยทีละแซ่บ อืม ตอนนี้ผมก็ ตำใส่หอมแดงนะครับตำใส่หอมแดงที่เข้ากันแห้งนะครับ หรือบางคนก็อาจจะเอาหอมแดงมา แจ่วเอาก็ได้นะครับกัดเอาตามหลังแต่ตอนนี้ผม สิตำใส่ ในมะม่วงไปเลยนะครับ อืม อืม แซ่บมากเลยครับ อืม อืมอืม เอ้ย ยั่วๆครับ เศร้าง่วงนะครับบัดนี้ ไปง่วงๆนี่มาสดแจ็คอาดนะ อืม เฮ้ย ยอดเลยครับ โอ้ย โอ้ได้ข้าวเหนียวมาจำน้ำคือสีแสบครับ อืม อืม มันจะออก หอมแดงกลิ่นหอมๆแดงแดง มันจะกัดกันดีไง เข้ากันดีไงครับ อืม อืม อ่า อืม อืม แซ่บๆครับ นะไปง่วงๆตอนนี้เนี่ย สวงเลยแหละครับ อืม การที่เอาคำใหญ่ไล่ก็คือสิ บ่ไหวครับ เฮ้ยแต่นี่ยังเผ็ดยังห่อนเลยครับ อืม อืมแซ่บไหมครับ ด้วย ทั้งแซ่บทั้งเผ็ด อ่า อืมรู้สึก แซ่บๆ คิดแต่ลืมเอาผักเอายังมาเจียวนำตัดกันคือแซ่บครับ อืม มาเลยครับ เป็นตำม่วงนำลงมาลายครับโอ้ยแซ่บแน่ครับ ทั้งแซ่บทั้งเผ็ดนะครับ นี่ ก็ขอ ก็ขอขอบคุณนะครับ ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอ้ายรงบ้านไหล่ด้วยนะครับฝากไปดูที่ช่องอ้ายรงบ้านไหล่ด้วยนะครับ โอเคนะครับ แซ่บๆนะครับบ๊ายบายครับ